ในวัดต่างๆขณะนี้จำนวนพระภิกษุที่บวชอยู่ประจำมีแต่น้อยลงน้อยลงจนน่าใจหายก็เลยมีแต่พระผู้เฒ่าถ้าผู้เฒ่ายุคนี้รุ่นนี้หมดไปแล้วจะทำยังไงกันเนี่ย สามสี่สิบปีที่ผ่านมาการบวชพระในประเทศไทยดูตัวเลขสถิติแล้วในประเทศไทยก็มีเท่าเดิมที่เหมือนที่ผ่านมาแต่ว่าเมื่อเจาะลึกเข้าไปมีสิ่งที่น่าตกใจก็คือเมื่อก่อนนี้ถ้าบวชกันยังไงยังไงก็ต้องบวชให้ได้พรรษาหนึ่งนี่เป็นธรรมเนียมที่ถือกันมาในประเทศไทยเพราะว่าการเรียนธรรมะอย่างน้อยต้องสามเดือนถ้ารุ่นปู่รุ่นทวดนนไม่ใช่ถ้ายังสอบนักธรรมตรีโทเอกไม่ได้นี่บวชไปเถอะได้เมื่อไรแล้วก็สึกแต่ตอนนี้แค่ขอลาบวชสักเดือนเท่านั้นแหละก็ลาออกเลยซะก็แล้วกันมันเลยกลายเป็นว่าในระยะหลังนี้บวชกันได้เจ็ดวันสิบห้าวันก็เก่งแล้วก็ด้วยเหตุนี้ที่วัดพระธรรมกายตระหนักในเรื่องนี้ เหตุนี้เองที่ผ่านมาจึงได้มีระดมการบวชว่าเอาผู้ชายแมนๆมาบวชกันทุกปีทุกปีทั่วประเทศไทยพวกเรานี่แหละที่มีส่วนสำคัญในการยืดอายุพระพุทธศาสนาด้วยกันมาก็ทำกันมาอย่างนี้อยากจะเห็นประเทศไทยมีพระบวชเป็นแสนทุกหมู่บ้านทั่วไทยมีการบวชกันช่วยตามผู้ชายแมนๆมาบวชด้วยกันนะ